อ่ะเอาไปค่ะพูดถึง
ครับ
วันนี้งานวันนี้เรื่องมาเดินพรมงาน
ครับดีใจครับวันนี้ดีใจก็วันนี้เป็นงาน M Choice ครับสองพันยี่สิบสาม คือนี่เป็น
อะไรไม่ถึง
ผม คือผมร่วมงาน M Choice บ่อยมากจนผมจำไม่ได้ว่าในครั้งที่สามหรือครั้งที่สี่แล้ว
อ่า อ่า
คือคือคือร่วมงานกับพี่ก้องตั้งแต่ได้เป็นมา cast เป็นโมเดลตั้งแต่เด็กๆ จนได้มาเดินแบบจนวันนี้มีโอกาสได้ได้ทำโชว์ให้กับงานวันนี้ด้วยวันนี้ดีใจมากๆครับ
บรรยากาศวันนี้เป็นไงฮะมันดีมายกับความรู้สึกเก่าๆไหมฮะที่แบบเราเคยมาเดินช่วงแรกๆจนมาปีนี้แล้วอะไรเงี้ย
อบอุ่น อบอุ่นมากครับวันนี้อบอุ่นมากคือไม่ใช่แค่อ่าตรงผมที่อบอุ่นแต่ว่าตรงแบบเขาเรียกว่าอะไรผมมีโอกาสได้เดินออกมาดูบรรยากาศงานก่อนเริ่มงานอะไรเงี้ยก็คือแบบแฟนๆที่มาให้กำลังใจผมแล้วก็เพื่อนๆคือเยอะมาก
อ่าฮะ
เสียงกรี๊ดยังแน่นเหมือนเดิมไหมครับไบร์ทครับ
ๆแน่นครับแน่นเอ่อไม่รู้กรี๊ดคนอื่นหรือเปล่าเดินตามหลังกันมาหลายคนแต่ว่าแต่ว่าก็กรี๊ดกันดังมากครับ
อ่า อ่าฮะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เราก็จะมี plan ที่จะต้องไปงานแฟชั่นที่บนลอนดอนด้วย
ใช่ครับคือจริงๆอ่ะผมต้องบินเมื่อวานถ้าตามตารางแต่ว่าคือเราพลาดงานพี่ก้องไม่ได้จริงๆก็เลยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมโชว์เสร็จ
อ่าฮะ อืม
แล้วก็ต้องเปลี่ยนชุดแล้ววิ่งไปสนามบินเลย
อ๋อ
โอ้
บินคืนนี้เลยครับ
ครั้งนี้ที่ไปลอนดอนครั้งนี้เป็นงานของอะไรครับไบร์ท
Burberry ครับวันนี้เราไปเป็น London Fashion Week ครับไปไปดูโชว์
อ่าฮะ อ่าอันนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วที่ไปลอนดอนแฟชั่นวีค
รอบที่สามครับอันนี้เป็นรอบที่สามครับที่ได้ไป
ตอนที่สาม เป็นไงฮะครั้งนี้เราเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมอะไรไปบ้างที่แบบเอออยากไป
ก็มีแอบไปเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มครับ คือว่า
เออ
รู้สึกว่าเอ่อน่าจะมีสื่อต้องถามเยอะแล้วก็เดี๋ยวต้องมีไปทำคอนเทนต์กับทาง Burberry ด้วยอะไรเงี้ยก็ก็ต้องเตรียมสคริปต์นิดนึง
อ่าฮ
เออ
ใช่ครับ
ะ
เออแต่ก็พร้อมที่จะเจอสื่อนอกใช่ไหมคะ
พร้อมครับ พร้อมมากๆครับ
เออ
พี่จำได้ไปก่อนหน้าที่เราครั้งไปมีสื่อนอกเข้ามา
ครับตื่นเต้น
ทำ คือจะอ่าฮะ
คือ ผมจำงานแรกที่ตัวเองไปสัมภาษณ์กับสื่อนอกคือแบบตัวสั่นมือเหงื่อออกหน้าเย็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มชินขึ้นเรื่อยๆครับก็
อ่าฮะ อืม
มันเป็นอะไรที่เราเลี่ยงไม่ได้เราก็ต้องแบบเหมือน ก็ต้องเตรียมตัวเพื่อเพื่อให้งานมันดีขึ้นดีขึ้นแหละ
การทำงานช่วงนี้เป็นไงบ้างฮะการการเปิดไฮคลาว
ใช่ครับ อ๋ออะไรนะครับขอโทษครับ
การทำงานช่วงนี้เป็นไงบ้างคะ
การช่วงนี้เป็นไงบ้างการเปิดบริษัทเป็นของตัวเองแล้วไฮคลาว
อ๋อ มีความสุขครับ มีความสุขขึ้นยอมรับว่าเหนื่อย
อืม
แต่ว่าคือเหมือนเราได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนเราได้ ควบคุมเองทั้งหมดอะไรเงี้ย เราได้ทำในสิ่งที่เราชอบทำงานกับเอ่อทีมที่เราเป็นคนคัดสรรมาเป็นอย่างดีอะไรเงี้ย มันแบบเรา กำลังตื่นเต้นกับทุกๆโปรเจกต์ที่จะเกิดขึ้นสำหรับตัว Cloud ไนน์ ของผมเลยครับ
เราเหนื่อยมากขึ้นไหมฮะไบร์ทที่มาเพราะเราต้องมาควบคุมทุกอย่างเลยเมื่อก่อนอาจจะมีคนทีมงานคอยจัดการให้อะไรเงี้ย
เอ่อ ผมว่า คือแต่ก่อนผมก็เป็นคือในช่วงปีหลังๆมาผมเริ่มที่จะทำงานเบื้องหลัง
อืม
มากขึ้นอะไรเงี้ย อันนี้ก็เหมือนแบบคือเหมือนเราได้ซ้อมมาแล้วประมาณนึง อันนี้เราก็เหมือนแบบเออ มีความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นนิดหน่อย แต่ผมมองว่า มันมันเหนื่อยกายแหละ แต่ว่ามันมีความสุขมากๆเลย
แต่อย่างโปรเจกต์แรกของโปรเจกต์แรกของบริษัทที่จะ launch ออกมาก่อนที่จะได้เห็นกันคือเร็วๆนี้คืออะไรไป
เอ่อเดี๋ยว พูดที่นี่ที่แรกเลย <laughs> คือว่าเดี๋ยวผมจะมีเป็นคล้ายๆเป็น
อ่าฮะ
Grand Opening Party ครับ
อ่าฮะ
Grand Opening Party จริงๆอยากเชิญพี่ๆไปกันด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีเชิญอย่างเป็นทางการเลยครับ ก็เดี๋ยวจะจะจัดภายในปลายเดือนนี้เดี๋ยววันที่เป็นวันเอ่ออย่างเขาเรียกว่าอะไรวัน confirm เดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนึง
เป็นการเปิดตัวศิลปินแล้วก็ในสังกัดหรือยังไงคะ
เอ่อเป็นเป็นเหมือนปาร์ตี้เปิดเปิดค่ายแล้วก็จริงๆ เดี๋ยวผมจะมี fan meet ด้วยครับ ผมจะมีเป็นแบบ solo fan meeting เอ่อ เดือนธันวาคมครับผมก็เหมือนให้ให้งานนี้เป็นเปิดตัวค่ายด้วยแล้วก็เป็นแถลงข่าวสำหรับงานแฟนมีตติ้งด้วย
เป็นลองไฟ
ตอนนี้เราเริ่มชวนใครเข้าสังกัดบ้างหรือยัง
ให้คราวให้คราว
ตอนนี้เหรอครับ ตอนนี้ตอนนี้อยากจะเอาตัวเองให้รอดก่อนครับเพราะว่า <laughs> คือคือเราก็ยังใหม่อะไรเงี้ยเราอยาก เราอยากจะเอาตัวเองทดลองกับระบบที่เราคิดก่อนเรายังไม่ไม่มั่นใจในตัวเองเรารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราดูแลตัวเองให้ดีได้ก่อนแล้วเราถึงจะมั่นใจที่จะดูแลคนอื่นด้วยมันเป็นการเขาเรียกอะไรครับการจะเอาใครสักคนมาอยู่ในสังกัดมันต้องมีความรับผิดชอบมันไม่ใช่แค่เอาเขามาอยู่ในสังกัดแต่มันคือครอบครัวเขามันคือแฟนคลับเขาที่เราจะต้อง จะต้อง take care
ไว้กับชื่อบริษัทอีกทีหนึ่งชื่อบริษัทที่ไปตั้งชื่อบริษัทว่า
ชื่อ Cloud nine ครับ Cloud nine Entertainment
คราวไนที่มาที่ไปของคราวไนมายังไงฮะ
Cloud nine มีสองความหมายครับมันเป็นมันเป็นสำนวนฝรั่งคือ
คราวนาย
Cloud nine มันแปลว่าแบบว่ามีความสุข
อ่าอ่า
มากๆมันเหมือนแบบสวรรค์ชั้นเจ็ดอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆ
อ่า
Cloud nine มันเหมือนอีกความหมายนึงมันคือว่า เราผ่านอุปสรรคมามากมายจนวันนี้เราก็แบบได้มาอยู่ในที่ที่เรา
อ่า
อยากจะเป็นอยากจะอยู่แบบประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยครับ
แต่พอเปิดบริษัทมาอุปสรรคแรกก็มาเลยกับกระแสข่าวที่เกิดขึ้นไว้ยังไงคะ
ใช่ ผมผมเซ็งมากนะหมายถึงว่าผมมาตั้งใจว่าเราเราก็มีแบบแผน พี อาร์ ว่าเราจะเอ่อ จะเปิดชื่อค่ายเมื่อไหร่จะ พีอาร์
อ่า
ยังไงอะไรเงี้ยแต่กลายเป็นว่าเราต้องมาเปิดชื่อบริษัทกับกับการฟ้องเรื่องข่าวเท็จอะไรเงี้ยครับคือ
อ่าฮะ
อันนี้จากใจเลยคือผมอะ ทุกถ้าเกิดว่าพี่ๆตามข่าวผมจะเห็นว่าผมโดน ข่าวเท็จโดน fake news ใส่ร้ายป้ายสีบ่อยมากแล้วคือตัวผมไม่เคยอยากจะออกมาพูดหรืออยากจะออกมาฟ้องร้องโจมตีใครเพราะผมรู้สึกว่า คือ ผมไม่ใช่คนชอบมานั่งอธิบายอะไรครับแต่ว่าครั้งนี้มันมากเกินไปอะพี่คือ
อ่า
ก่อนที่จะว่าอะไรผมก็ได้ผมผมโอเคผมจัดการตัวเอง
อ่า
แต่ถ้ามาบอกผมว่า ผมตีแม่ผมตีครอบครัวคือผมน้อยใจว่ะมันแบบ
อ่า
ผมรักแม่ผมมากผมรักครอบครัวผมมากแล้วคือการการที่คุณมาเขียนข่าวแบบนี้มันทำให้คือถ้าคนไม่ได้ตามต่อไม่ได้รู้ว่าเออข่าวนี้เป็นข่าวเท็จ
อ่า
ผมจะมีหน้าเดินไปซื้อข้าวแกงหน้าบ้าน <laughs> ผมจะมีหน้าไปไปไหนมาไหนได้ไงคือ
อ่า
ครั้งนี้ผมเลยรู้สึกว่าเออผมต้องปกป้องตัวเองแล้วก็คือผมก็หวังว่า ผมอยากให้ทุกคนใช้โซเชียลอย่างสร้างสรรค์นะครับผมอยากให้ทุกคนช่วยกรองข่าวแล้วก็เหมือนไม่ใช้โซเชียลไปไปทำร้ายใครแบบนี้ผมอยากให้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่ผมจะต้องมาทำอะไรแบบนี้
อืม อ่า
จริงๆไปได้เห็นภาพที่ออกมาบ้างไหมที่เขาแบบปล่อยออกมาภาพในคอนโดอะไร
ครับ เห็นครับ เห็นครับเห็นครับ
จริงๆเป็นยังไงบ้าง
เป็นไงความรู้สึก
เขาบอกว่าเป็นไบร์ทกัน
คือถ้าห้องนั้นน่ะคือห้องที่ผมเคยอยู่ครับผมแต่ว่าผมไม่ได้อยู่ห้องนั้นมาสามปีแล้วครับคือผมย้ายมาอยู่ที่บ้านกับแม่แล้วผมไม่รู้ว่ามันคือห้องตอนผมอยู่หรือมันคือคนที่มาอยู่หลังจากผมอะไรเงี้ยคือภาพมันก็ไม่ได้ชัดเจนอะไรใช่ครับ
อ๋อ อ่า
ตกใจไหมกับการที่ภาพที่มันถูกปล่อยออกมาขนาดนั้นอะไบร์ท
ครับ คือ ผมไม่ตกใจภาพผมตกใจที่เขาเขียนว่าผมมากกว่า
เออ
คือมันมันแบบ มันเลอะเทอะมากเลยครับแบบว่า
เออ
คือถ้าคนรู้จักผมคนเห็นข่าวทุกคนทักมาหาผมไม่มีใครถามผมว่าจริงไหมนะทุกคนถามว่าแบบใครมันกล้าเขียนอย่างนี้ใส่มึงวะอะไรเงี้ยมันคือเรื่องนั้นมากกว่า
แล้วไบร์ทพอจะทราบไหมว่ารูปมันหลุดมาได้ไงมันเป็นรูปในห้องอ่ะ
ผมไม่คือคือถ้าเกิดว่าถ้าเกิดมันเป็นรูปผมนะครับ คือผมอะปกติผมจะไม่ค่อยได้ออกมาข้างนอกคือผมเวลามีเจอเพื่อนอะไรเงี้ยเราก็จะมาสังสรรค์กันที่ห้องเล่นเกมอะไรกันแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ารูปนี้อาจจะเป็นเพื่อนผมถ่ายหรืออะไรหรือเปล่าแต่ว่าเหมือนมันน่าจะไปถึงมือคนที่ไม่หวังดี แล้วเอามาเขียนข่าวใส่ร้ายป้ายสีผม
อ่ะ
อาจจะเป็นกรณีนั้น
ไว้เปิดไว้เปิดจะทราบที่
แสดงว่านั่นก็คือภาพไบร์ทใช่ไหมครับ
อะไรนะครับ
นั่นคือภาพไบร์ทใช่ไหมครับ
ภาพนั้น
ผมไม่รู้ครับผมไม่ผมไม่เคยเห็นภาพนี้มาก่อน
เออ
แล้วก็คือห้องนี้ผมไม่ได้อยู่นานแล้วใช่
ไว้พอทราบจากที่ที่มาที่ไปของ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 กระแสข่าวนี้ไหมฮะว่ามีใครที่แบบว่าตั้งใจจะปล่อยมาตอนนี้มาเขียนโจมตีเราอะไรเงี้ย
ผมไม่ทราบเลยครับคือผมว่า คือผมผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ไม่ได้โดนครั้งแรกคือผมว่าผมรู้สึกมันอาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่เคยออกมาปกป้องตัวเองหรือเปล่าเขาเลยรู้สึกว่าผมเป็นเป้าโจมตีหรืออยากจะทำอะไรผมก็ได้อะไรเงี้ยผมเลยรู้สึกว่าครั้งนี้อยากให้มันเป็นครั้งสุดท้ายเพราะผมก็ไม่ได้อยากจะมานั่งฟ้องร้องใครหรือทำร้ายใครผมก็อยากที่จะ
อย่างเมื่อวานที่หนังสือที่เราออกมาไบร์ทจะเอาผิดคนเขียนข่าวหรือเอาผิดคอมเมนต์
อะไรนะครับผมเอ่อเรื่องนี้เรื่องนี้ผมกำลังให้ทีมกับทางทนายกำลังดำเนินการกันอยู่ก็จริงๆผมยังพูดอะไรมากไม่ได้แต่ว่าผมจะปกป้องตัวเองและฟ้องร้องให้ถึงที่สุดแน่นอนครับ
ใช่เอาผิดใครบ้าง
อืม
ไบร์ทโกรธไหมคะ พอเราโดนโจมตีหนักๆขนาดเนี้ยความรู้สึกเราอะ
ครับ โกรธ
โกรธ
โกรธดิพี่โอ้โห
ไม่โกรธกูไม่ฟ้อง
แต่ว่า นั่นแหละครับคือ เรื่องโกรธส่วนหนึ่งแต่ผมว่าเรื่องที่ผมจะต้องปกป้องตัวเองแล้วก็เพื่อที่ผมจะได้โฟกัสกับงานของตัวเองเพราะว่าผมมีโปรเจกต์อะไรมากมายผมไม่อยากต้องมานั่ง ทำร้ายใครมันเสียเวลาผมว่าผมอยากจะเดินไปข้างหน้าแล้วก็ทำโปรเจกต์ของผมให้ดีทำบริษัทของผมให้มันเติบโตมากกว่านั่นคือสิ่งที่ผมโฟกัสตอนนี้ ครับ
โอเคนะโอเค
โอเคขอบคุณมากไป
ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ไป insert ก่อนลูกอย่าเพิ่งไป
ไม่ไปรูปถ่ายรูปก่อน
ได้ครับยืนตรงไหนดี
ครับผมอันนี้จ้ะเดี๋ยวอย่าเพิ่ง